สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ คลิปนี้มาตามติด อู่สอเจริญพัฒนากันหน่อยครับ พามาชม การเตรียมความพร้อมครับนี่ โอ้วันนี้เป็นซากนะพี่น้อง ซากของแทมโก้ครับนี่ ไอ้หนุ่มไวไฟ โอ้อยู่ในช่วงของช่างแกรื้อครับนี่ หรือถอดอะไรช่วงบนขายครับพี่น้องเอาแค่ช่วงล่างครับ คันนี้จะสร้างรถอัดฟางนะ จะสร้างรถอัดฟางครับพี่น้อง ใช้โครงใหญ่เลยครับนี่อู้ใช้ช่วงล่างใหญ่ครับ ช่วงล่างไอ้หนุ่มไวไฟครับนี่ ดูเฟรมดูอะไรไปแล้วครับนี่อู้ใหญ่มากครับ อย่างกับรถแมคโครครับพี่น้อง อู้ ตอนนี้ก็ได้ถอด ตัดแผงคงแผงคอแล้วครับ ดูครับดูเขาตัดแท่นตัดอะไรออกหมดแล้วนี่ ตัดหัวนงหัวน็อตออกหมดแล้ว ดูครับตัดออกหมดแล้วครับ เดี๋ยวทำการเดี๋ยวตอนนี้รอรถเฮียบนะพี่น้อง รอรถเฮียบมายกออกครับยกคอยกด้านบนออกครับนี่ อันนี้เป็น โค้ดนะครับ แทมโก้ของแท้ครับพี่น้อง รอรถเฮียบมายกอ่า ชุดบนออกครับนี่ จะยกชุดบน มีลูกค้าจะมาเอาครับลูกค้าจาก อำเภอขุขันธ์ครับนี่จะมาเอาชุดบนนะครับ ทางด้านช่างสายันน่าจะขายไปที่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะพี่น้องตัวนี้ยังครับตัวนี้ยังไม่มีนะ ยังไม่มีคนเอาครับมาดูได้ครับ อยู่ที่บ้านนาราใหญ่ครับ ตำบลสองชั้น อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับตอนนี้อู้ ทักทายซีรอล้นนะครับตอนนี้วันนี้รอล้นมาไกลมากครับ เดินทางจากจอมพระเลย มาที่อำเภอกระสังครับตอนนี้ มาดูความคืบหน้า ของรถ อัดฟางนี้กันเลยครับ ติดตามทางด้านช่องของ ช่างสายันมานี่ค่อนข้างนานครับ วันนี้สมใจเลยได้มาเยี่ยมชมครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาครับน้อง มาเยี่ยมชม สำนักส.เจริญพัฒนาครับ คลิปนี้ผมจะพา มาชมเครื่องเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพามาชมเครื่องของที่เกตเตรียมที่จะขึ้นรถอาฟางคันนี้ครับ อันนี้สภาพโดยรอบนะ สภาพโดยรอบครับตอนนี้ก็กำลังทำการตัดตัดออกนะครับ จะตัดพวกชุดน็อตชุดอะไรนะครับแล้วก็จะยกออก นี่ครับอุปกรณ์บ้านๆครับนี่ ใช้เก็ตใช้อะไรตัดบ้านๆเลยไม่ใช่อูใหญ่ครับบ้านๆ รื้อออกเกือบหมดแล้วครับ ดูช่วงล่างใหญ่มาก เป็นสองร้อยเอลสวิงครับผมถามนะ ไอ ตัวเดินครับนี่ ปั๊มอะไรยังไงผมก็ไม่ค่อยทราบพี่น้องแต่ดูเฟรมเขานี่ช่วงล่างเขานี่ใหญ่มากครับเอกลักษณ์ของเกษตรพัฒนาครับนี่ อู้อย่างกับแมคโครครับใหญ่บึกบึน รถรุ่นเก่า นะครับ อันนี้คลิปนี้ผม จะมาเจาะจงจะถ่ายเครื่องยนต์ให้ชมนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันครับ มาชมเครื่องเลยครับ ครับ แปดร้อยกว่าบาท ครับ โอ้ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน โอ้ พลังท่านฮีโน่ครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่มากใหญ่มาก ดูสภาพปั๊มสภาพภายนอกครับนี่ สะอาดเลี่ยมครับ โอ้ยังไม่ได้สอบถามทางด้าน พี่ช่างนะว่าจัดมาเท่าไหร่ครับนี่เดี๋ยวมาดูโค้ดกันก่อนครับ อู้มันเป็นตัวเดียวกันกับ คันสิบล้อที่ผมใช้เลยครับนี่ เจ โอ แปด ซี ครับ เจ ทู ครับนี่ เจ ทู นะมีขีดสองขีด เจ ทู ครับ เจ ทู แล้วก็มีรหัสตัวนี้ เอช หนึ่งถึงหกครับน่าจะมีมาจากหกสูบหรือเปล่าครับ โอ้ ดูแรงมากันตรงไหนครับนี่ เดี๋ยวครับดูกันก่อนครับ หกร้อยกิโล อะไรครับนี่ ดูยังไงครับแรงแรงมงแรงม้า ตรงนี้หรือเปล่าครับ เจ โอ แปด ซี นะครับสองหนึ่งห้า พี เอส นะครับ สองพันเก้าร้อย รอบ ต่อนาทีหรือเปล่าครับ สองร้อยสิบห้า แรงม้าครับ เจ โอ แปด ซี ขีดสองครับ หรือว่า เจ ทู ครับพี่น้อง โอ้ดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ ถือว่ายอดนิยมครับนี่ยอดนิยมเลย ทางด้านอู่ต่อรถรถเกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวรถอัดฟาง หรือว่ารถการเกษตรทุกสิ่งทุกอย่างนี่ยอดนิยมเลยเจ้าเครื่องตัวนี้ สำหรับค่ายนี้ครับ ผมก็ไม่ค่อยทราบรายละเอียดเบื้องลึกนะพี่น้องมาถ่ายชมสภาพเฉยๆครับว่าเป็นอะไรยังไงครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับนี่ โอ้ ที่จะต่อกับกับหัวหมูหรือเปล่าเขาเรียกหัวหมูหรือเปล่าครับ
ดูดูไปมัน
โอ้นี่โค้งครับโค้งโค้งบลือครับ น่าจะเสียงดีมากเลยนะ ดูในคลิปของช่างแกลองแกลองเครื่องครับวันนั้น ค่อนข้างที่จะ อู้สภาพดีครับสภาพเยี่ยมสภาพดีเลยครับนี่ นี่จัดมาน่าจะแสนกว่านะ ตามช่าง เดี๋ยวเดี๋ยวจะถามอีกทีครับว่ามาเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นฝาแล้วนี่ ตัวนี้เขาเรียกปั๊มปั๊มน้ำหรือเปล่าครับ เป็นปั๊มน้ำหรือเปล่าครับนี่ โอ้ ฝาเนาะ อันนี้ก็ ไอ ดี เนาะเรียก ไอ ดี ทอ ไอ ดี เจ โอ แปด ซี จี ทู สองร้อยสิบห้าแรงม้าครับไม่รวมเทอร์โบ ถ้ารวมเทอร์โบไปด้วยก็เพิ่มอีกกี่แรงม้าครับพี่น้อง ไม่ค่อยทราบนะ ดูข้างล่างอ่างข้างล่างก็ ยังดีหมดครับ ยังดีหมดเลย สภาพเยี่ยมเลย อันนี้ก็ จะเตรียมจะขึ้นรถอัดฟางนะพี่น้อง เตรียมขึ้นรถอัดฟางจะขึ้นแท่น แท่นตัวนี้ครับนี่ แท่นรถอัดฟางตัวนี้ครับจะสร้างรถอัดฟาง ตีนตะขาบครับนี่ โดยช่างสายันอู้คันใหญ่เลยครับนี่เล่น เล่นของแท้ครับของใหญ่ครับ แต่ดังแต่เดิมเป็นอนมไวไฟครับนี่แทมโก้ อู้ ดูสภาพเทเรือออกครับ อันนี้ชุด ชุดหัวเก๋ง <laughs> ชุดคนนั่งครับนี่ อันนี้ถังน้ำมันครับ ขายหมดแล้วนี่ ช่างสายันบอกว่าขายหมดเลยนะใครสนใจตัวไหนมาเลือกดูเอาครับหรือว่าตัวไหนขายไปแล้วผมก็ไม่ทราบมาเลือกดูเอาครับนี่ โอ้นี่ครับอะไรเก่าครับ มาเลือกดูเอาเลย โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ช่างช่างไฟไหม้ ไฟไหม้ครับ มีน้ำไหมครับ โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ครับ โอ้ ดูครับเดี๋ยวจะแกะน้ำรถนะครับ น่าจะมาจากสะเก็ดสะเก็ดไฟหรือเปล่าครับ โอ้บรรยากาศโดยรอบครับนี่ โอ้ ค่อนข้างที่จะอันนี้จะเริ่มงานนะครับนี่เริ่มงานช่วงบ่ายนะครับ หลังจาก
หลังจากกินข้าว
หลังจากพักกลางวันทานอาหารเที่ยงครับนี่โอ้โห มาพัก โอ้ขายอุ้ย
เดี๋ยวมันไหลลงมานะนี่ตัดหมดแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ตัดหมดแล้ว
ตัดแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยพี่ เอาเลย
โอ้
ผูกกับล้อเลยแหละ ครับบาป เราพอปิกอัพลากตัวนี้ก่อนเลยว่ามั่นใจยังไงก็ต้องมา ดึงเลยรอบแรกเลยล้อมันลื่นตรงนั้น
โอ้ถ้าไรถ้าปิกอัพล่างนี่ มาปีอยู่นี่ไหนปีตรงนั้นเลย
ปีกับช่างมันก็ได้หรอพี่ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปชำแหละของเก่าอีกใครไม่มีใครซื้อนะ หนักน่าเป็นตัน
ช่างแกบอกว่ายังไม่มีนะครับยังไม่มีลูกค้าครับนี่มาดูเอาครับ
ยังไม่มีนะคู่
ยังไม่มีเนื้อคู่ โอ
ครับ
้
ที่ไหนได้ปิกอัพสู้ลากจนสายพานขาดตรงนั้นยังไม่ได้ตัด
<laughs> คลิปคลิปแรกที่ดูนะครับคลิปแรกที่ดูจาก
เอาถ้าถ้านี้ก็ลากลากไปดิถ้าตัดแล้ว
ยี่สบายเลือกเอาคันเขียว
เออคันเขียวอะไร
เอาเลยเอาเลยทางนั้นเอาเลย โอ้ สภาพตรงนี้ครับนี่ เป็นของแท้หมดครับ แต่เดิมเป็นไอ้หนุ่มไวไฟ ระดับแทมโก้ของแท้ครับนี่มาเอามาเลือกดูครับ อยู่ที่บ้านนาราใหญ่ครับพี่น้อง ตำบลสองชั้นครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม มาดูเลย ตรงไหนโสดบ้างไม่ทราบนะนี่มาถามว่าช่างเอาครับ <laughs> อันนี้ก็ ช่วงเริ่มงานตอนบ่ายครับนี่ ทางด้านก็จะได้เริ่มครับ พี่พี่ คนดัง YouTube เขาก็จะเริ่มเหมือนกันครับนี่ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้นี่ครับ
โอ้สวัสดีอีกรอบครับผม
ผม ผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครรู้จักเขาครับในช่วงจังหวะอ่าตอนนี้ครับวินาทีนี้ครับคนดังครับพี่น้อง
เรื่อยๆครับ
ช่อง YouTube มงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับนี่โอ้คนดังครับ ผมก็เข้ามาก็ พี่แกใจดีมากครับนี่โอ้ใจดีมากค่อนข้างที่จะ มาแล้วไม่ผิดหวังเลยครับนี่มาอูนี้ ไม่ผิดหวังเลยครับเองครับอบอุ่นมากครับ บ้านเราบ้านเรา คนมีฝีมือเราก็ต้องมาชื่นชมแหละครับพี่น้องมาดูเอาครับ มีความสามารถมีฝีมือเราก็ต้อง มาชื่นชมมาให้กำลังใจกันครับนี่ มาดู ถ้าทำเรื่อยๆครับความคืบหน้าอะไรยังไงครับมาดูครับ โอ้ มันมันโคตรใหญ่เลย
ไม่รอดไม่รอด
ผมมันแปลกตาตรงนี้ครับมันโคตรใหญ่เลยสเตอร์ตัวนี้ ยิ่งใหญ่มากครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
พี่ช่างก็จะเริ่มทำงานแล้วครับ
ลมหมด
เอา
โอ้ถ้าลมหมดนี่ก็หมุนง่ายนะไอตอนลมยังไม่ทันหมดหมุนยาก
สมมติอีก
อันนี้ control นี่บอกให้เขาไปด้วย
ครับ ครับ
คุณเล็กนี่นะ
ให้อันน้อยดีกว่ามั้งเนาะ อันน้อยหรืออันใหญ่ดีพี่
อันนี้ก็จะเตรียมของจะส่งลูกค้าครับนี่รอรถรอรถ
ได้สองอันเลยนะ
รอรถเฮียบมาเอาครับมายกแท่นตรงนี้ออก พี่น้อง รอรถเฮียบมาเอานะครับ
เยอะ เดี๋ยวผมรีบดันให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเผื่อจะได้เอารถเฮียมายกมาพี่นะ
ครับ นะครับ ดูครับพี่น้องบรรยากาศการทำงานอู้ แดดร่มลมตก ตอนเช้าก็เย็นๆครับนี่พอตอนเที่ยงตอนบ่ายมาก็อู้ร้อนพี่น้อง อันนี้ช่างสายันก็น่าจะทำงานรอรอร่มครับนี่ รอร่มครับตอนนี้เขากำลังออกดอกอยู่ครับนี่ บ้านผมเรียกคาสตั้งคาสตั้งบ้านผมครับพี่น้องภาษากุย
เอาที่บ้านกุยบอก
กุยครับ
นะ
ครับวากุยวากุย
โอ้จากกำลัง
ครับ
จากกำลังไปว่าอะไร
จอมพระ จังหวัดสุรินทร์นี่มีชาวกุยนี่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
นะ
ครับ
แต่เยอะเนาะเขตเขตเขตจอมพระเยอะเนาะ
ครับ
ที่เหลือเป็นลาว
จอมพระศรี
ปทุม
หมดเลย
ขอรภูมิขาวสินรินทร์
ปทุมก็เยอะ เอานี่บ้านพ่อสยันก็ไม่ใช่
กับกุยเหมือนกัน
กุยเหมือนกันเนี่ย
นี่ของไทยครับ
กุยด้วยลาวด้วย
ลูกหลานกุยอาเจียง
ครับ
หรือว่าลูกหลานบ้านช้างครับนี่ชาวสวยเราฝากไปด้วยครับ เพื่อ
กุยเจียงแปลว่าอะไร
กุยอาเจียงกุยก็คือชาวกุยชาวสวยนี่แหละครับอาเจียงก็คือช้าง
อ๋อเจียงแปลว่าช้างบอก
อาเจียงแปลว่าช้างครับ
พอพอใจวัดนะเขาตั้งนอกวัดไอ้วัดวัดอะไร
อ๋อ เออ
ครับ
งั้นก็วัดป่าเจียงนั้นก็แปลว่าวัดช้างสิ
ครับวัดช้างครับ
อ๋อ
ต้นกำเนิด
ว่าอย่างนั้นเขาตั้งไว้ไว้
ของกุยอาเจียงครับต้นกำเนิดจังหวัดสุรินทร์ก็มาจากชาวกุยเนี่ยนะครับ พ่อพญาสุรินทร์ของเราก็ชาวกุย
บอก
ครับ โอ้ ตำนานบอกว่าสมัยแต่ก่อนนี่ อ่า
ที่ด้านซ้าย
พ่อพญานะครับ จับช้างเผือกครับพี่น้องแต่ก่อนจับช้างเผือกถวายพระมหากษัตริย์
แถวบ้านเราก็คือ
ก็เลยได้เป็น
บ้านโนนแดงโอ้
เอ่อ พ่อเมือง
แล้วภาษาเรา
ของสุรินทร์ครับฝากด้วยครับอันนี้ก็
ยายไม่จะอยู่
ข้อมูลเผื่อเป็นความรู้นะครับผมก็ได้ข้อมูลมาอย่างนี้นะครับ
เป็นข้อเดียว
ตอนนี้นายช่างก็ เปลี่ยนลมอยู่ครับนี่ โอ้
เขาเรียกว่าแท็กเตอร์อะไรแท็กเตอร์ผาอย่างงี้บอก
อันนั้นนะ ผมไม่เคยเห็นนะแท็กเตอร์มันเป็นขับพวงมาลัยเลย
อันนี้เขตนี้ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ครับแต่บ้านผมร้อยสี่สิบนะครับ ลมหรือว่าออกซิเจน
แมวไม่เคยเอา ไม่เลี้ยงแมวไม่เป็นแมวมันก็ขี้ใส่
แท็กเตอร์แล้วอันนั้นนะผมว่า
ก็ว่าแท็กเตอร์เลย
ผมไม่เคยเห็น
แต่เมื่อเมื่อกี้เขาถามมาเราก็ไม่รู้
รู้แต่สิบสิบสองแล้วก็สองร้อย อันนี้ผมก็เคยเห็นแวบแวบผ่านตาอยู่ตัวเดิม
เออแต่เชนนท์บอกว่าไอ้นั่นอ่ะถ้าถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรเอาไปพอก อืมเอาไปพอกอยู่ยักษ์พวกอะไรนะกระทาย
รูปประทายไปไกลแท้
ก็ว่าไปพอกอยู่นั่นแหละ
ผมตัดเปลี่ยนแกนใหม่เลย
เอาตัดเปลี่ยนแกนไหม
ครับ
เชื่อมเอานะ
ครับอารมณ์ครึ่งถ้าถ้าทำกันอย่างนั้นผมครับ ครับเอ้ยลูกพี่ผมก็บอกทำไม
อ๋อ
แต่อุดอ่ะบ้านนั้นเลย
ลงกรึงลงกรึง
ต้องมาติดตามแบบต่อเนื่องดิต้องมาติดตามต่อเนื่องแล้วครับรถคันนี้
มาได้ ยังไม่
ต้องมาชมตอนที่สร้างอ่า ทุกวินาทีครับนี่ ไปยังไงอะไรยังไงครับเพิ่มเติมอะไรยังไงต้องมาติดตามแล้วครับนี่ ส.เจริญพัฒนานะครับ โอ้ สร้างรถอัดฟาง
นี่คือจะได้
ฝีมือบ้านๆลูกหลานคนบ้านเราครับนี่ชาวสายันเก่งมากครับนี่
วันนี้เรา
สร้างรถเกี่ยวทั้งลำโดยตัวเองนี่ไม่ธรรมดาครับ
ไป ไปหน้าปีก็
โปรเจกต์นี้
ประมาณ
ก็จะสร้างรถอัดฟางครับนี่ตีนตะขาบ
เมื่อวานเรา
ไม่ใช่ธรรมดานี่มันใหญ่
เขาจะ
ใหญ่มากเลยครับ
ได้หรือไม่ได้
ใช้หนุ่มไวไฟเลยช่วงล่างนี่ถือว่าใหญ่มากครับ ก็เดี๋ยว จะได้รับชมใน ขั้นตอนต่อไปครับว่าความคืบหน้าไปถึงไหนนี่ติดตามในช่องของผมได้ครับเดี๋ยวผมจะมาเรื่อยๆครับนี่ผมจะพาชมเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเสร็จครับ จนกว่าจะได้ลองลองอัดฟางจริงครับนี่ สำหรับล.โหลนี่ต้องพูดคำไหนต้องคำนั้นครับว่าจะมาติดตามจนจบก็ต้องจนจบครับ จะมาติดตามจนได้ เห็นการทำงานจริงครับนี่ว่า ตอนทำงานจริงจะยังไงครับ จนกว่าจะสำเร็จครับนี่ฝากด้วยนะครับช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้มรบทุกทำงานนะครับแล้วก็ช่องของ ช่างนะครับน้องชาย น้องสายันนะครับจอเจริญพัฒนาเนี่ย คนดังคนดังพี่น้องฝากด้วยครับ ขอบคุณอย่างมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่อง YouTube ของผมครับคลิปนี้ค่อนข้างยาวพอสมควรเดี๋ยวจะขอพักคลิปไว้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ
เราเนี่ย เนี่ยยังไงใน